มาดูลิเก น้องนุ่นดำดง เป็นแขกรับเชิญในงานนี้นะคะ เป็นงานฉลองอัฐิค่ะ ที่วัดบ้านสร้างจังหวัดอยุธยานะคะ ตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดนะคะ คนดูลิเกนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ ใส่เสื้อกันฝนมาด้วยเอามาจากบ้านนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะนุ่นค่ะนุ่นค่ะ มีร่มด้วยโอ้ยรอบนี้มาแรงนะคะประคงไปจริง ๆ แล้วจ้ะโอ้ยเนาะกำลังดูนุ่นดำดงอยู่เลยนะคะ ทุกคนโอ้ยนอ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 เอาพากระรบกันก่อนกันแล้วกันเนาะคุณน่ะอาไปอยู่ตามศาลากันเลยนะคะอ่ะไปไปไป นี่นี่เห็นไหม โอ้โห
เอ่อกราบเรียนท่านผู้ชมนะครับหรือว่าบุคคลที่อยู่ใกล้กับนั่งร้านไฟนะครับ
ตอนนี้มาแรงจริงๆ
ขอให้ถอยออกนะครับเพื่อความปลอดภัยของ
อ่ะ มาจริงๆนะจ๊ะมาจริงๆ ช่วยกันขมักเขม้นเลยนะคะก๋วยจับยวนนะคะขายดีมากเลย คุณนะ ก๋วยจับโบราณไม่ไปหนูสู้ กลับบ้านแล้วเหรอ อ่ะช่วยกันขมักเขม้นเลย กำลังหลบฝนกันเลยขายดี นี่ตอนนี้หลบฝนเดี๋ยวลิเกเล่นเด้อ เดี๋ยวลิเก เอออย่าเพิ่งกลับกันนะเดี๋ยวลิเกเล่นนะจ๊ะ นุ่นดำดงออกมาได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาทีเอง ออกมาแล้วใส่เสื้อสีเหลือง คน คนหล่อกินขนม ตกน้ำท่วมเลยตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะจ๊ะมาดูลิเกกันต่อเลยจ้า ป้าไม่ไปไหน ป้าไม่ไปไหน <laughs> นี่ขอขอถ่ายป้าป้าไม่ไปไหนเลยนะจ๊ะกลัวที่หายนะจ๊ะ
กราบขอบคุณทุกท่านครับที่ยังไม่หนีหายไปไหนครับ ตอนนี้ฝนขาดเม็ดแล้ว กันหนาแน่นแบบนี้ เราก็อยากที่จะทำการแสดงให้เต็มที่กันเลยนะครับ เมื่อท่านไม่ลุกหนี เราก็ไม่หายไปไหนครับ สักครู่เดียวครับ